สวัสดีแฟนบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาพูดถึงเรื่องราวข่าวสารของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจในรอบวันนะครับ ก่อนที่จะไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับแล้วก็ช่อง YouTube ช่องสำรองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอีกช่องหนึ่งนะครับให้กดติดตามกัน ลิงก์อยู่ล่างนะครับทั้ง2ลิงก์เลยนะครับ โอเคนะครับมากันที่ประเด็นเรื่องราวเรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องราวของ ดีนเฮนเดอร์สันนะครับล่าสุดเนี่ยคริสไวเดอร์นะครับได้ออกมา ยืนยันอีกเรื่องหนึ่งนะครับว่าตอนนี้มีการพูดคุยเบื้องต้นไปแล้ว กับทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเกี่ยวกับเรื่องของการดึงตัวดีนเฮนเดอร์สัน มาใช้งานต่อในช่วงฤดูกาลหน้านะครับฤดูกาลนี้เจรจาเรียบร้อยแล้วนะครับยืดสัญญาการยืมตัวเรียบร้อยแล้ว แต่ฤดูกาลหน้า มีการพูดคุยเบื้องต้นแต่เขาไม่ได้บอกว่าจะเป็นการยืมตัวหรือว่าจะเป็นการซื้อแบบถาวรนะครับเพราะว่า ทางคริสไวเดอร์เนี่ยเขาบอกว่าเขาก็ต้องให้ความเคารพต่อสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยนะฮะว่า จะมีการตัดสินใจอย่างไรจะปล่อยนักเตะมาในรูปแบบแบบไหนแต่ทางเชฟฟิลด์เนี่ย คือพร้อมเปิดประตูให้ดีนเฮนเดอร์สันกลับมานะฮะพร้อมเปิดประตูแบบเต็มที่เลยครับ จะกลับมาตอนไหนก็ได้นะครับอยู่ที่นักเตะ อยู่ที่แมนยูจะปล่อยมาในรูปแบบแบบไหนนะครับอันนี้ก็เป็นการพูดคุยเบื้องต้นนะเฉยๆนะฮะซึ่งการเจรจาที่ผ่านมาเนี่ย เพิ่งเกิดขึ้นนะครับในวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เองนะครับเพราะฉะนั้น เรื่องนี้นะครับก็รอดูกันนะครับเกี่ยวกับอนาคตของผู้รักษาประตูของเรารายนี้นะครับว่าจะมีอนาคตต่อไปอย่างไร แต่ถ้าเกิดดูในมุมมองของผมเนี่ยนะครับที่ผมคิดไว้เนี่ยก็คือน่าจะปล่อยยืมตัวอีกสักหนึ่งฤดูกาลนะครับในช่วงฤดูกาลหน้า นะแล้วก็เหมือนกับวางแผนไว้เลยครับว่าดีนเฮนเดอร์สันถ้าเกิดพร้อมใช้งานเมื่อไหร่ ก็พร้อมที่จะดึงตัวกลับมาเบียดแย่งกับเดวิดเดคยาต่อไปนะครับหลังจากนี้นะฮะแต่ว่าตอนนี้ก็ใกล้ที่จะสุกงอมแล้วแหละนะครับพร้อมใช้งานได้แล้วแหละแต่ว่า ในเรื่องของพื้นที่เนี่ยมันยังไม่ชัดเจนครับโรเมโรยังอยู่นะครับนะแล้วก็ DKR ก็ยังทำผลงานได้ดีอยู่เพราะฉะนั้นต้อง เหมือนกับว่าปล่อยไปก่อนแล้วกันแล้วก็ไปหาโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอกับเชฟฟิลด์ดีกว่า ซึ่งเชฟฟิลด์เองก็ทำผลงานได้ดีอยู่แล้วด้วยนะครับในช่วงฤดูกาลนี้นะฮะนะแล้วก็การันตีในเรื่องของโอกาสลงเล่นแบบสม่ำเสมอให้อีกด้วยนะครับผมคิดว่ามัน win-win ทั้งสองฝ่ายนะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วนะตอนนี้นะครับ ก็โอเคประมาณนี้นะครับเอามาพูดถึงกันนะครับในเรื่องของ ดีนเนลสันเรื่องแรกนะครับ ส่วนเรื่องต่อไปครับเรามาดูภาพการเดินทางมาฝึกซ้อมของนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันดีกว่านะครับ ซึ่งมีนักเตะเดินทางมาเพิ่มเติมด้วยครับเป็นบรรดาดาวรุ่ง นักเตะคนแรกครับเป็นแรดฟอร์ดนะครับเนี่ยตามนี้เลยเดี๋ยวผมเลื่อนลงมาแบบเรื่อยๆนะ ก็จะมีฟิลโจนนะครับมีลีแกรนก็ยังมาอยู่นะครับโจเอลเปเรรานะครับ แล้วก็มีดาบิดเดเคอาร์มีลินการ์ดนะครับ มีลุคชอนะฮะ มาติดนะครับ ปอบ็อกบานะครับ แล้วก็มีลินเดเลิฟมีฟอร์ซูเมนซ่านะครับมีฮวนมาต้า แล้วก็เป็นทางเดนเนเจมนะครับ เมสันกรีนวูดนะครับอองโตนี่มักซิยาว เจมส์กันเนอร์นะครับโดนดันขึ้นมาแล้วนะครับหลังๆเนี่ยเริ่มที่จะกลับมาเห็นเจมส์กันเนอร์มาร่วมซ้อมกับทีมชุดแรกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องดีกันไปแต่ว่าคนนี้ครับ นะก็ไม่ค่อยได้เห็นกันกับการดึงตัวมาร่วมซ้อมกับทีมชุดแรกก็เป็นเทเดนเมนจี้นั่นเองนะครับเซนเตอร์นะครับหรือว่าแนวรับของชุดไม่เกิน23ปีนะครับแล้วก็เจ้าหนูเบรนดอนวิลเลียม วันบิสซาก้านะครับเฟร็ดนะแล้วก็ไทฮิตชองนะครับบรูโน่ เดียโก้ดานโลนะครับมีสกอตแม็กโทมิเน่นะครับ แม็กวายเปร่านะครับผู้ที่ทำ2ประตูในเกมพบกับเวสต์บอมนะฮะเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับ อิกาโลครับยิ้มแย้มอยู่นะฮะทุกวันเลยนะครับอิกาโลเนี่ยโอ้โหอารมณ์ดีจริงๆนะฮะแล้วก็โรเมโรนะครับแองเคิลโกเมส ก็โดยรวมก็ยังเป็นทีมชุดแรกชุดใหญ่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าไม่มีใครหายไปนะครับนะโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับเราไปเข้าสู่ประเด็นต่อไปกันดีกว่านะครับ ประเด็นต่อไปครับมีการเคาะประเด็นเรื่องของโชเซ่ มูรินโญ่แล้วก็โอเล กุนนาร์โซชามาให้เราได้รับฟังกันนะครับจาก The Atlantic นะฮะ The Atlantic เคาะออกมาครับว่า คือการทำทีมของโซชาแล้วก็โชเซ่ มูรินโญ่เนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของการตกแต่ง ภายในห้องแต่งตัวนะครับหรือว่าบรรยากาศในทีมแล้วกัน คือมันเห็นได้อย่างชัดเจนว่าโซชาดูดีกว่าโชเซ่ มูรินโญ่นะครับ ในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่ที่ผ่านมาเนี่ยเราจะได้เห็นว่านักเตะมีการแตกแถวบ้างมีการทะเลาะกับทีมงานบ้างนะครับหรือว่ามูรินโญ่ไปทะเลาะกับนักเตะบ้างตามข่าวที่ออกมามีปัญหา ในห้องแต่งตัวเยอะมากนะครับแต่ว่าพอโซชาเข้ามานะครับเขาสามารถจัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้แบบอยู่หมัด โดยส่วนใหญ่นะครับโซชามีความสัมพันธ์ที่ดีกับนักเตะเกือบทุกคนนะครับทำให้แนวทางการนำทีมบรรยากาศห้องแต่งตัวมันก็รวมกันเป็นหนึ่งอีกครั้งนะครับนี่คือสิ่งที่ พูดกันตรงว่าโซชาทำได้ดีกว่าโชเซ่ มูรินโญ่นะครับในการตกแต่งห้องแต่งตัวภายในสโมสร Manchester United ให้มันดูดียิ่งขึ้นนะครับ อันนี้ก็ เป็นสิ่งที่ The Atlantic เคาะกันออกมานะครับทีนี้มันมีประเด็นเพิ่มเติมจาก The Atlantic ครับเขาก็เคาะมาด้วยครับว่านอกเหนือจากนี้ยังมีประเด็นอีกประมาณสัก 3-4 ประเด็นนะที่โอเล่เนี่ยทำได้ดีมากกว่าโชเซ่ มูรินโญ่นะครับในบางเรื่องนะครับมันอาจจะไม่ใช่ทุกเรื่องนะครับบางเรื่องมูรินโญ่ก็ทำได้ดีกว่าแต่ว่ามันก็ ปฏิเสธไม่ได้ครับว่าบางเรื่องโซชาก็ทำได้ดีกว่ามูรินโญ่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรื่องแรกครับก็คือการรับมือกับสื่อนะครับคือมูรินโญ่เนี่ยมักจะมีปัญหากับสื่อมวลชนใช่ไหมครับการทะเลาะเบาะแว้งการให้สัมภาษณ์นู่นนี่นั่นนะครับในเชิงที่เหมือนกับทำร้ายสโมสรด้วยทำร้ายตัวเองด้วยแต่โซชาการที่ให้สัมภาษณ์กับสื่อเนี่ยนะฮะเขาจะมาในบุคลิกที่สงบนิ่งเยือกเย็นนะครับคือไม่ค่อยแบบ มีในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งหรือว่าอารมณ์แบบหัวร้อนเกรี้ยวกราดให้เราได้เห็นกันระหว่างการให้สัมภาษณ์นะครับนั่นคือเรื่องแรกนะครับที่เอามาเคาะกัน ส่วนเรื่องที่2นะครับก็คือการจัดการกับพอล ป็อกบานะครับแน่นอนครับปฏิเสธไม่ได้ว่า ทางโซชาจัดการบ็อกบาได้แบบอยู่หมัดเลยนะครับนะถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีในเรื่องของการแบบว่า ข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมแต่ว่าถ้าเกิดเราโฟกัสเกี่ยวกับในสโมสรเท่านั้นเนี่ยคือบล็อกบาร์เนี่ยไม่แตกแถวเลยนะฮะแต่พอเรามาเปรียบเทียบในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่มันชัดเจนครับบ็อกบาร์มักจะมีปัญหากับมูรินโญ่บ่อยครั้งนะครับที่มีคลิปการฝึกซ้อมที่แบบทะเลาะกันนู่นนี่นั่นนะฮะก็นี่คือสิ่งที่ชัดเจนอีกเรื่องหนึ่งที่โซชาทำได้ดีกว่าโชเซ่ มูรินโญ่นะครับ เรื่องที่3ก็คือการส่งเสริมบรรดาดาวรุ่งที่มันชัดเจนนะครับโดยเฉพาะ ยุคของโซชาเนี่ยนะฮะมีการดันแบบเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาก็เมสันกรีนวูดแล้วก็เบรนดอนวิลเลียมนะครับ ไหนจะมีดาวรุ่งที่โดนดันขึ้นมาก่อนหน้านั้นอย่างแองเคิลโกเมสไทชองเจมส์การ์เนอร์ก็น่าจะได้รับโอกาสตามลำดับนะฮะแต่จริงๆมูรินโญ่ก็ดันขึ้นมานะอย่างแม็กโทมินีเขาก็ให้โอกาสอยู่นะแม็กโทมินีก็ได้รับโอกาสแบบต่อเนื่องในยุคของโชเซ่ มูรินโญ่แต่จริงๆ คือ โดยรวมเนี่ยนะครับเขาก็ยกให้โซชามีในเรื่องของการส่งเสริมบรรดาดาวรุ่งที่ดีกว่าโชเซ่ มูรินโญ่แล้วกันนะครับตามนั้นนะฮะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายก็คือการรักษาเกี่ยวกับสภาพห้องแต่งตัวอย่างที่ผมบอกไปเมื่อข่าวที่ผ่านมานั่นแหละนะครับที่เดอะแอตแลนติกสื่อเดียวกันนี่แหละเคาะกันออกมานะครับว่าโซชาจัดแจงห้องแต่งตัวแมนยูได้ดีกว่าทางโชเซ่ มูรินโญ่นะครับในเรื่องของบรรยากาศที่มันแบบไม่ได้แตกแถวกันเลยทุกคนรวมกันเป็นหนึ่งนะครับไม่ได้มีแบบว่าปัญหาภายในนะครับโอเคประมาณนี้แล้วกันเอามาฝากกันนะครับนะนี่คือมุมมองของเดอะแอตแลนติกนะครับ แฟนบอลบางคนอาจจะมองต่างก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแฟนบอลบางคนอาจจะมองว่ามูรินโญ่ทำได้ดีกว่าอันนั้นก็แล้วแต่ทุกคนแฟนบอลบางกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งก็อาจจะมองว่าโซชา ดูแล้ว ก็ทำได้ดีกว่ามูรินโญ่จริงๆก็ตามนั้นนะครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูก็ได้นะครับไม่จำเป็นที่จะต้องคิดแบบเดียวกันกับ The Atlantic ก็ได้นะครับ ส่วนประเด็นต่อไปครับเป็นเรื่องราวของโซชาแล้วก็ไมค์ฟินแลนด์นะครับแต่ว่าประเด็นเรื่องนี้เคาะกันออกมาจากเทเลกราฟนะครับสื่อดังของอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับ เขาบอกว่าตอนที่โซชาแล้วก็ไมค์ฟินแลนด์เนี่ยเข้ามาคุมทัพหรือว่าเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในทีมงานสตาฟโค้ชของแมนยูอีกครั้งเนี่ยนะครับในส่วนของทางไมค์ฟินแลนด์นะกลับมาอีกครั้งส่วนโซชาก็กลับมาร่วมงานกับทางแมนยูอีกครั้งแต่ว่าเป็นในฐานะผู้จัดการทีมนะครับซึ่งพอเข้ามาแล้วเนี่ย ทั้งคู่นะครับก็ยังไม่ได้มีส่วนร่วมเกี่ยวกับการซื้อนักเตะมากมายอะไรนะครับเพิ่งมีการโดนดันขึ้นมา เกี่ยวกับในเรื่องของการมีส่วนร่วม การซื้อนักเตะในแต่ละซัมเมอร์เนี่ยเมื่อไม่นานที่ผ่านมานี้เองนะครับเรื่องนี้ก็มีข่าวมาเหมือนกันนะครับว่า2คนนี้เพิ่งมามีส่วนร่วมนะครับ มันก็เลยทำให้ทิศทางการซื้อนักเตะเนี่ยมันดูดีขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ทำให้โอเล่แล้วก็ไมค์ฟินแลนด์เนี่ยตกใจนะครับก็คือการทำงานซื้อขายนักเตะของเอ็ดวูดเวิร์ดในช่วงแรกๆนะครับก่อนที่เขา จะมาเนี่ยนะฮะคือมันมีการซื้อนักเตะที่ไม่ตรงกับปรัชญาหรือว่าไม่เข้ากับ DNA ของสโมสรอย่างชัดเจนนี่คือสิ่งที่โซชาแล้วก็ไมค์ฟินแลนด์ตกใจเป็นอย่างยิ่งครับว่านักเตะบางคนเนี่ยซื้อมาได้อย่างไรนะครับมันไม่โอเคเลยนะครับมันไม่เข้ากับระบบการเล่นของแมนยูแล้วก็ DNA ที่มันเหมาะสมกับทางสโมสรแทบจะไม่มีนะครับแต่ว่า2คนนี้ไม่ได้จี้ไปนะครับว่าเป็นนักเตะคนไหนหรือว่าเป็นนักเตะตำแหน่งอะไรนะครับเพียงแต่ว่า สื่อเนี่ยนะครับ เขาก็ได้มีการยกตัวอย่างมาหรือว่านักเตะที่โซชาโละออกไปที่มันไม่ตรงกับปรัชญาก็คือเฟลเลนี่อย่างเงี้ยนะครับหรือว่าลูกากูหรือว่าซานเชสที่มีการปล่อยออกไปแบบยืมตัวอะไรประมาณนั้นนะครับนะก็นี่คือตัวอย่างนะฮะซึ่งเราไม่ทราบหรอกครับว่าเป็นใครอะไรยังไงนะเพราะว่าขนาดสื่อเขาก็ยังคาดเดากันเอาเลยนะครับว่า โซชาก็ แบบว่าตะลึงเกี่ยวกับการซื้อนะครับแล้วก็คาดการณ์กันออกมาว่าน่าจะเป็นนักเตะเหล่านี้นะฮะ โอเคครับก็ผมคิดว่าเป็นข่าวที่ต้องกรองแล้วก็ฟังหูไว้หูกันด้วยนะครับถึงแม้ว่า จะมีการเล่นออกมาจากสื่อใหญ่อย่างเทเลกราฟก็ตามนะครับ ส่วนเรื่องราวต่อไปครับเป็นข่าว gossip กันออกมานะครับแต่ว่าเป็นการเล่นข่าวจากนักข่าวของอิตาลีนะครับอย่างนีมาทาวเร่นะครับซึ่งผมไปดูใน Twitter ในโซเชียลเนี่ยเขา ไม่ค่อยได้รับการติดตามสักเท่าไหร่ผมก็เลยจัดว่าเป็นข่าว gossip ไปก่อนนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ยูเวนตุสเนี่ยกำลังหาทางทำทุกวิถีทางนะครับในการซื้อตัวหรือว่านำตัวบ็อกบากลับมาในถิ่นตูรินให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับแต่ว่ายูเว่เนี่ยติดปัญหาครับก็คือว่าพวกเขาเนี่ยมีปัญหาเกี่ยวกับการเงินในช่วงโควิด -19 การที่จะหาเงินไปซื้อ บ็อกบาในราคา100กว่าล้านเนี่ยมันเป็นเรื่องยากเพราะฉะนั้นตอนนี้ยูเว่พยายามที่จะปล่อยอารอนแรมซี่ออกจากทีมให้ได้นะครับในช่วงซัมเมอร์เพื่อเอางบประมาณเนี่ยไประดมทุนกับเงินที่มีอยู่เพื่อซื้อบ็อกบากลับมานะครับซึ่งแรมซี่เอง ก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนยูด้วยบางทีเขาอาจจะเอาแรมซี่เนี่ยมาเป็นส่วนหนึ่งในข้อเสนอก็ได้นะครับถ้าเกิดแมนยูสนใจ ก็ต้องย้ำนะครับว่าเป็นข่าว gossip อยู่นะครับยังไม่ชัดเจนแต่ว่าสิ่งที่มันยืนยันได้ก็คือว่ายูเวนตุสเนี่ยให้ความสนใจบ็อกบามานานแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่ยืนยันได้เรื่องเดียวนะครับแต่เรื่องของทางที่ ยูเวนตุสเตรียมเอาแรมซี่มาเป็นส่วนหนึ่งอะไรนู่นนี่นั่นก็ฟังหูไว้หูก่อนนะครับ แล้วก็เรื่องของ ทางอัสซูฟาตีนะครับดาวรุ่งของทางบาร์เซโลนาที่เมื่อไม่กี่วันก่อนเนี่ยนะฮะก็มีข่าวเชื่อมโยงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาแบบต่อเนื่อง ซึ่งล่าสุดเนี่ยดันแคนคาเซลเนี่ยนะครับกูรูของวงการฟุตบอลอังกฤษเป็นกูรูชื่อดังเลยนะฮะเป็นนักข่าวชื่อดังด้วยนะครับเขาบอกว่าจริงๆแมนยูเนี่ยยื่นข้อเสนอไปจริงครับ ยื่นข้อเสนอไปถึง2รอบด้วยกันแต่ว่า2รอบนั้นเนี่ยเป็นข้อเสนอที่โดนปัดทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เพิ่งยื่นไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองนะฮะเขาให้ข้อมูลมาประมาณนี้นะว่าแมนยูให้ความสนใจจริงแล้วก็ยื่นไปแล้วแต่ว่าบาร์ซ่าไม่เล่นด้วยบาร์ซ่าไม่พร้อมปล่อยเพราะว่าบาร์ซ่าเขามองว่านักเตะรายนี้คืออนาคตของทีมพวกเขานะครับนะ แล้วก็ประเด็นต่อไปครับที่มีการเคาะมาจาก The Atlantic ครับสื่อดังของอังกฤษมีการเปิดเผยนะครับว่าตอนนี้โอกาสที่โอเลกุนนาร์โซชาเนี่ยจะส่งป็อกบาลงเป็นตัวจริงพร้อมกับบรูโน่เนี่ยคือในเกมพบกับท็อตแนมสเปอร์เนี่ยอาจจะไม่ใช่แบบนั้นนะครับคือทาง The Atlantic บอกว่าโซชาเนี่ยอาจจะให้บ็อกบาเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งแหละแต่อาจจะนั่งเป็นสำรองไปก่อนในเกมพบกับท็อตแนมสเปอร์นะครับเพราะว่าบ็อกบาเนี่ยไม่ได้ลงสนามนานนะครับแล้วก็เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมานะครับถึงแม้ว่าทางบ็อกบาเนี่ยจะสามารถกลับมาฟิตแบบเต็ม 100% ได้แล้วก็จริงนะครับแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจใช่ไหมครับว่าบ็อกบาเนี่ยไม่ได้เล่นมาหลายเดือนมากนะครับแล้วก็เกมพบกับท็อตแนมสเปอร์เนี่ยเป็นเกมใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นคือต้องเอาชัวร์ไว้ก่อนอาจจะเป็นผู้เล่นชุดเดิมไปก่อนไหมอย่างเช่นเฟร็ดจับคู่แม็กโทมินีแล้วก็มีบรูโน่ไปก่อนน่าจะ work มากกว่าส่วนบ็อกบาก็ต้องจัดแจงในเรื่องของแผนการเล่นแหละว่านัดถัดไปน่าจะเหมาะสมมากกว่าไหมนะครับคือถามว่าคนอื่นเนี่ยไม่ได้เล่นมา 2-3 เดือนก็จริงนะครับแต่บ็อกบามันไม่ได้เล่นมานานกว่านั้นไงนะเพราะฉะนั้นก็ต้องนั่งไปก่อนนะครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะครับ แล้วก็มันเป็นการลดความเสี่ยงในเรื่องของอาการบาดเจ็บด้วยเพราะว่าเขาได้รับบาดเจ็บหนักมาซึ่งเหตุผลเนี้ยเป็นเหตุผลที่เข้าใจกันได้นะครับนะที่ The Atlantic เล่นกันออกมานะผมเห็นด้วยในเรื่องนี้นะครับอย่าเพิ่งรีบเร่งใช้เดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบด้านลบอีกสำหรับบล็อกบาร์ แล้วก็ข้ามกันมาครับ เป็นข่าว gossip ที่มีการเคาะประเด็นออกมาจากเดอะมิลเลอร์นะครับสื่อของอังกฤษเนี่ยนะฮะเขาบอกว่าเอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยก็เห็นด้วยครับที่แมนยูเนี่ยจะต้องไปนำตัวแจ็คเกลิส แข้งคนสำคัญของทางแอสตันวิลล่ามาเสริมทัพให้ได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ซึ่ง เอ็ดวูดเวิร์ดเนี่ยมองอีกข้อหนึ่งก็คือว่า เอ็ดวูดเวิร์ดมองว่าตอนนี้มันถึงเวลาที่จะต้องหาตัวทดแทนฮวนมาต้าได้แล้วนะครับเพราะว่าฮวนมาต้าอายุเริ่มมากแล้วนะครับแล้วก็วูดเวิร์ดเองก็มองว่าแจ็คเกลิสเนี่ยคือคนที่เหมาะสมมากนะครับที่จะมาเป็นตัวแทนของฮวนมาต้าในช่วงอนาคตข้างหน้านี้นะครับอาจจะเป็นในช่วงซัมเมอร์ก็ได้หรือว่าในช่วงฤดูกาลหน้านะครับก็ติดตามมาดูเพราะว่าแจ็คเกลิสณเวลานี้ข่าวมันร้อนแรงมากครับที่นักเตะรายนี้จะย้ายมาร่วมทีม Manchester United นะครับ ส่วนประเด็นเกี่ยวกับอิลิกบายี่แล้วก็เดียโก้ดาโลนะครับก็เอามาฝากกันนะครับล่าสุดเนี่ยมีรายงานกันออกมานะครับจาก สื่ออย่าง Daily Express นะฮะเขาก็บอกมานะครับว่าตอนนี้ Manchester United เนี่ยเปิดโอกาสนะครับให้อิลิกบายี่แล้วก็ เดียโก้ดาโลเนี่ยตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตได้เลยนะครับว่าเขาจะเลือกย้ายทีมหรือไม่ในช่วงซัมเมอร์หรือจะอยู่กับแมนยูต่อไปในช่วงฤดูกาลหน้าหรือว่าในฤดูกาลถัดไปนะครับก็เปิดโอกาสให้นักเตะตัดสินใจเลยนะครับ คือเหมือนกับเปิดประตูให้นะครับนะถ้าคุณอยากอยู่คุณก็ต้องสู้นะคุณต้องเค้นฟอร์มเก่งกลับมาให้ได้นะหรือว่าคุณต้องพยายามสลัดอาการบาดเจ็บออกไปให้ได้นะครับแต่ถ้าคุณเลือกย้ายก็สามารถเดินออกไปได้เลยนะครับเลือกทีมได้เลยนะครับว่าสนใจไปทีมไหนนะครับ ก็เป็นข่าว gossip กันออกมานะครับที่น่าสนใจเหมือนกันนะฮะ ปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของเรเน่เมอร์สตีนนะครับอดีตมือขวาของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเนี่ยนะครับก็ได้ออกมาพูดถึง Manchester United ในตอนที่ป๋าเนี่ยวางมือนะครับซึ่งทางเรเน่เนี่ยบอกว่าสิ่งนี้ต้องโทษสโมสรครับสโมสรเนี่ยไม่ได้เตรียมความพร้อมสำหรับการวางมือของป๋าเลยแม้แต่ครั้งเดียวนะครับหรือว่าไม่ได้แบบเหมือนกับมีความคิดที่จะเตรียมความพร้อมเลยพอป๋าวางมือไปก็ไปเอาเดวิดมอยมาซึ่งมันก็ล้มเหลวนะครับแล้วก็จากนั้นเนี่ยมันก็ล้มเหลวมาแบบเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้ก็เห็นไหมครับห่างหายจากการเป็นแชมป์มานะฮะนั่นคือสิ่งที่ เรเน่เขาพยายามอธิบายนะครับว่านี่แหละคือการไม่เตรียมความพร้อมเองนะครับนะทั้งที่มันก็พอมีเวลาอยู่บ้างนะฮะ เรื่องนี้โทษสโมสรเต็มๆโทษบอร์ดเต็มๆนะครับในเรื่องนั้นนะครับก็โอเคนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่น่าสนใจที่เอามาฝากกันนะครับแฟนผีคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้สำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนนะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผม